ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค one เช็คเช็คฮัลโหลฮัลโหลเช็ค
โลโลโล 1 2 3 โล
โล1 2 3 4 5 6 7
โอ้ยน้อ10 นิ้วยอน้อน้อมไหว องค์แม่หลวงของไย เหนือกล่าว ยังกระหม่อมยังกระหม่อมท่านเอ๋ย ลูกหลานวงโป่งลางขอ นอบน้อมมาลัยพร้อมยืนถวาย
84 พรรษาได้ เป็นแก้วแกนเมืองสยาม ทรง พระนามลือไกล ลูกไทยขอยอดน้อม ทรงพระพรพระองค์ ท่าน
โอ้ยนอนางนอนางฟังเด้อท่านฟังเด้อท่านบารมีบันดาลทุกเจ้าไทยน้องพี่พระราชินีแม่เจ้ามาปกเก่าเรื่องงำคุณของแม่แสนพระเสริฐเลิศล้ำเลิศล้ำเอกมิ่งปรีดาปวงประชามีสุขถูกบ่มีมาไกล
คนไทยโชคดีนักหนา คนไทยโชคดีนักหนาพระทรงเมตตาประสบทั่วแดน
สายน้ำในถิ่นไทยแลนด์สายน้ำในถิ่นไทยแล นโครงการดีแสนเกษตรพอเพียง
โอ้ยเดชะฟังเด้อไทยส่งเป็นเสียงดังไกลแทนใจห้อยส่งสะเดใจเอ่ยเทิดพระองค์แซ่ซองละดังก้องทั่วไทยพระบาทใดวันนาทรงสีบารมีงามสมองค์พระราชินีไทยแต่งทางไว้ไทยเฮาทุกที่แต่งทางไว้ไทยเฮาทุกที่สุขชีวิตพี่น้องของไทยได้สุขเสริ
โอ้แม่เอ๋ยแม่หลวงปวงไทย ถิ่นกันดารท่านเสด็จไป ทรงสร้างไว้ศิลปาชีพให้แผ่นดิน
โอ้พระองค์ผู้ทรงมุ่งมั่น ทรงเหนื่อยยากไม่เคยหวาดหวั่น ของไทยนั้นเป็นสุขทั่วเขตไทย
ลำแท่นพร้อมลำเพิ่นน้อมทรงลำแท่นพร้อมลำเพิ่นน้อมทรงขอพระองค์อยู่ยังเมื่อยืนมันหมื่นปีในมือนี้ มือนี้สิน้อมทรงถวยพรกับวิงวอนดินแผ่นคู่แดนเมืองฟ้าเทวะเจ้านาดเนาพื้นแผ่นเทวะเจ้านาดเนาพื้นแผ่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วแคว้นละแสนคำหมื่นสู้คำทรงอยู่ ทรงอยู่มิ่งพระทุนขวัญเหล่าพระสุขนิกรทรงพระพระองค์ไทย น้อมถวายพระพรแก้ว พระพรแก้วเด้อ ลา ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าวงโปงลางภูมิรินทร์ศิลป์อีสานโรงเรียนเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี พี่น้องเอ๋ยศิลปะอีสานมีดีเฮานี่บ่ทิมปอยเดชอุดมยังรอคอยสืบทอดดอกต่อไป ลูกหลานดีใจหลายได้เข้าห่วมดอกงานใหญ่ศิลปะหัตถกรรมเพิ่นว่าไว้ขอเชิญบรรทันรับชมสันแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
กราบเรียนท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ การแสดงที่ท่านได้รับชมจบไปวังหัน คือการแสดงชุดเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์จากโรงเรียนเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี นำทีมโดยท่านผู้อำนวยการสุรชัยพันโสลี ลำดับต่อจากนี้ไปท่านจะได้รับชมกับการแสดงชุดเปิดวง ชุดรำผู้ไทยสามเผ่าต่อด้วยรำเพลิน การแสดงชุดสุดท้ายคือการแสดงชุดเต้ยสามจังหวะสิมวนสิซื่นซ้ำไหนนั้นขอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ ไป ไปโหเอาใจ เอา สอง ไป ไปโหเอาใจ เอาสองไปโหมพี่โหมน้องไปโหมแซ่สอง หัวใจ ช้างเขาแสนจนหนทางก็ ลำบากช้างเขาแสนจนหนทางก็ ลำบากต่อคอยสู้ทนยากมาฟ้อนรำให้ท่านชม ละบาว ผู้ไทยเอ้ย ชายเอ้ยอายได้ยินบ่เสียงน้องของน้ำตาเอินมาใส่ สาวผู้ไทยให้สะอื่นมายืนเอินใส่ พี่ชายอายเอ้ยอายเอ้ยอายเอ้ย ชายเอ้ยเห็นว่าสาวผู้ไทยน้องอยู่บ้านป่านาดอนหากินหมูกินเล่น หมูกระแตดอกแคนงม สร้างมาตัวให้นางลม ของนางแล้วทิ่มปล่อย ทำสัญญากันเมื่อพอยสร้างมาห่างดอกห่างกันอายเอ้ยอายเอ้ยอายเอ้ย สมควรแล้วนะ สมควรแล้วนะพวกเขาขอลาญาติพี่น้องที่มีงานขัดข้องงานอื่นก็ยังมีถ้าไม่มีไกลกันคือแสงตะวันมันส่องฟ้าอย่าได้หนีไกลหน้าเขาจงให้ช่วยอำนวยไว้พรเขาจงให้ช่วยอำนวยไว้พร ก่อนจากจรก่อนจะได้จากจรน้องขอวิงวอนให้อยู่สุขี ให้อยู่ด้วยกันดีๆให้อยู่ด้วยกันดีๆให้พี่น้องจงมีนั้นมีความสุขอย่าให้ความทุกข์เข้ามาปะปนอย่าให้ความทุกข์เข้ามาปะปน หันไกล กันแล้ วมันไกลสละโลกกันแล้วคือแจวมันไกลจากฟัง คือแจวมันไกลจากฟังดอกสมังมันไกลจากต้นจากต้นโอ้จากต้นจากต้นบ่มีได้ส่งกินหอมนั้นละนานวลนางนี่นา ละนาคนไทยนี่นาที่ฉันขอลา ไปแล้วมาสมพอควรขบวนแล้ว
พี่น้องเอ๋ยบ่อยากไกลจากหนาเวลานั้นผันมาไหลบ่อยากไกลจากเจ้าเวลานั้นผันดวนมาสำหรับมื้อนี้ลูกหลานวงโปงล่างภูมิรินทร์ศิลป์อีสานโรงเรียนเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
การสวดๆค่ะ ป้า ทุ่มเทแรง